โอ้ โอ้ถ้าอยากสุขมาร้อยเอ็ดเถิดนา มีพระใหญ่สูงเอียบเพียงฟ้า มีพระใหญ่สูงเอียบเพียงฟ้า ลา เขาเลื่อนอายไปสิ่งบ่เหลือแม่แก้มเรือเขาก็เสียน้ำเขาเอาเธอนั้น
มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด จัดกิจกรรมดนตรีสุขสันต์สร้างความผ่อนคลายให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของจังหวัดร้อยเอ็ด พบผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ขอเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดจำนวนมาก จังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้เปิดโรงพยาบาลสนามแห่งที่หนึ่งที่หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อรองรับผู้ป่วยจำนวน สองร้อย เตียง เมื่อวันจันทร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบแปด นาฬิกา พลตรีธวัชชัยแจ้งประจักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ได้นำวงดนตรีคลาสสิกแบนด์จากหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด จัดกิจกรรมดนตรีสุขสันต์มาบรรเลงบทเพลงให้กับบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับฟังเพลงไพเราะเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการผ่อนคลายตามนโยบายของกองทัพบกในการสนับสนุนศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดในทุกพื้นที่ เพื่อก้าวข้ามผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน โดยมีนายชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดให้เกียรติเป็นประธานในการจัดกิจกรรมและพบปะพี่น้องประชาชนที่เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลสนามจังหวัดร้อยเอ็ด
ถึงตาถึงใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลเอ้าเห็นละผู้ใดมาแนมเบิ่งเห็นละผู้ใดมาคนในทิ้งไปก็ไม่ได้ลืมใครก็ไม่ได้ลืมใครก็อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงและไม่มีวันจะทอดจะทิ้งเอ้า ให้เธอต้องมานั่งเสียใจ
โปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันปีปอ
กระผมพันตรีอัครวัฒน์สิมมาสถานีอำเภอปทุมรัฐครับ
มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ติดตามโครงการโรงเรียนต้นแบบตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยในพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเป็นอาหารกลางวันให้นักเรียนและประชาชนพร้อมมอบสัตว์เลี้ยงถังน้ำและติดตั้งซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้า เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงเรียนบ้านสระบัว ตำบลสระบัว อำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ด พลตรีธวัชชัยแจ้งประจักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด นำคณะกรรมการออกติดตาม โรงเรียนเครือข่ายโครงการทหารพันธุ์ดี มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ตามโครงการ โรงเรียนต้นแบบตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย เพื่อผลิตอาหารที่มีคุณภาพและปลอดภัย ในการนำไปใช้เป็นอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียน ทำให้นักเรียนและประชาชนในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยการต้อนรับของนายฤทธิลงค์เศรษฐวงศ์
ต้องเตรียมนกคอกฟางต่อ
ผู้แทนสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง
สำหรับไข่ ก็จะทำตาม
นางสาวพรพัฒนาศรีแก่นจันทร์
ขอ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสาบัว
ร้อยกว่าตัว
คณะครูนักเรียนกรรมการสถานศึกษา
เตรียมไว้สองร้อยกว่าและอันนี้ไอ้รุ่นนี้ก็จะโตขึ้นมาอีกผสมอีกไอ้รุ่นนี้ไข่แรกๆเนี่ย
พร้อมกันนี้ มีการมอบไก่และเป็ด
เอาไปทำเป็นอาหารดีกว่าเพราะว่า
โครงการทหารพันธุ์ดีในพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
ครับ
ถังน้ำขนาดใหญ่ และซ่อมแซมติดตั้งพัดลม เครื่องใช้ไฟฟ้า ตามความเหมาะสมในการเรียนรู้ พลตรีธวัชชัยแจ้งประจักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด กล่าวว่า
ครับวันนี้วัน
ได้นำคณะกรรมการออกติดตามโครงการ
ใช้จ่าย ได้เดินทาง
โรงเรียนที่ขาดแคลน พร้อมมอบพันธุ์สัตว์เลี้ยง ไก่และเป็ด เพื่อนำผลผลิตเป็นอาหารกลางวัน ให้ความรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมเป็นต้นแบบขยายผลสู่โรงเรียนอื่นๆ สู่ความยั่งยืน เป็นการช่วยเหลือผู้ปกครองอีกทางหนึ่ง โดยทหารเป็นที่พึ่งของประชาชน และที่จะทำต่อไปคือจัดหาแหล่งน้ำ ซึ่งจำเป็นต่อโครงการเพื่อให้บรรลุผลตามเป้าประสงค์ต่อไป
ปลาปลานิลเนี่ย
ย้ายทีวีติดตั้งก็ก็เดี๋ยวคุยกับตั้มแล้วค่ะ
อันนี้กี่ติดกี่ตัวหนึ่งสองอ่ะสองตัว สี่ครับ
สี่ จำหน่ายสหกรณ์ด้วย
จำหน่ายสหกรณ์นะสหกรณ์ที่ไหนฮะ
สหกรณ์เราค่ะ
อ๋อ เนี่ย
ขออนุญาตกดไลค์กดไลค์นะครับ ครับผมครับ ครับ
ก็ทั้งนี้ทางกองทัพบกก็ให้ความสำคัญ กับโรงเรียน ในเครือข่ายหรือโรงเรียน ในโครงการของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นอย่างมากนะครับก็ให้ ทางหน่วยมณฑลทหารบกเจ็ดได้มาติดตาม ดูเพื่อให้ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อนักเรียนซึ่งท่านก็เป็นห่วงนะครับและท่านก็คือนั่นคือ ทูลกระหม่อมแล้วก็ทางผู้บังคับบัญชาระดับสูงคือผู้การบกก็เป็นห่วง ครับให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนอยากให้ขยายไปสู่ชุมชนเพื่อให้เป็นชุมชนต้นแบบให้เป็น โรงเรียนต้นแบบในในระดับจังหวัดในระดับประเทศต่อไปแล้วท้ายเกิดประโยชน์ต่อโรงเรียนเกิดประโยชน์ต่อครูเพื่อที่จะได้มี อาหารปลอดภัยไว้รับประทาน มีเงินที่สามารถนำมาหมุนเวียน ใช้จ่าย ในโครงการของโรงเรียนมีสวัสดิการเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการที่เกิดขึ้นกับกับครูหรือมาเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียน ผู้มี ความเดือดร้อนทางด้านการเงินหรือผู้ยากไร้ โรงเรียนก็อาจจะมีทุนการศึกษาเพิ่มเติมตรงนี้ต่อไปนะครับก็หวังว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์ตามพระราชประสงค์ ตามวัตถุประสงค์ที่ทางกองทัพบกได้กำหนดก็ขอขอบคุณ ทุกส่วนนะครับ
การได้รับความอนุเคราะห์ในวันนี้นะครับโรงเรียนก็จะได้ไปพัฒนาทั้งเชิงกระบวนการนะครับนำสู่ผลผลิตที่ดีขึ้นในอนาคต ซึ่งเชื่อว่าเด็กๆที่นี่นะครับจะเป็นต้นแบบนะครับในการนำความรู้นะครับในการนำสิ่งดีๆที่ได้รับวันนี้นะครับไปพัฒนาตัวเองนะครับเผยแพร่สู่ชุมชน และสิ่งที่เราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะเป็นที่เผยแพร่องค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ในมิติของการจัดการศึกษานะครับให้กับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม
ขอบคุณท่านผอ.ขอบคุณท่าน
เยี่ยมเลยครับ หนึ่งสองสามครับ
คณะอาจารย์ โรงเรียน โอ้มากเลยนะเรื่องของโครงการนี้
เยี่ยมมังกรนะครับหนึ่งสองสามครับ
ไข่ไก่ของเราเนี่ยนะ
ครับ